สวัสดีค่ะดิฉันนักศึกษาวิชาทหารหญิงรัตนาดำสนิทจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะนำทุกท่านมารู้จักและทราบประวัติความเป็นมาของอนุสาวรีย์ยุวชนทหารจังหวัดชุมพรค่ะ ซึ่งอนุสาวรีย์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีและวีรกรรมของผู้กล้าหาญอันประกอบไปด้วยตำรวจ ยุวชนทหารที่ ห้าสิบสอง โรงเรียนศรีอภัยและกองพลทหารที่ สามสิบเก้า ค่ะ ที่ได้รวบรวมกำลังพลมาต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นที่ยกพลทางเรือ มาขึ้นบกทางกลางอ่าวบ้านคอสน เพื่อโจมตีพม่าและมาลายู โดยเดินทางผ่านประเทศไทยค่ะ หลังจากเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งบริเวณที่ก่อตั้งอนุสาวรีย์แห่งนี้ เป็นบริเวณที่มีการปะทะสู้รบกับข้าศึกนั่นเอง ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ หลังจากเกิดสงครามโลก ญี่ปุ่นได้ทำสัญญาไตรภาคีกับอิตาลีและเยอรมัน ซึ่งเป็นผู้รบพ่ายแพ้ เพื่อเริ่มการรบครั้งใหม่ขึ้น หลังจากโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์ของสหรัฐอเมริกาจนแหลกลานเมื่อวันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ค่ะ เมื่อเวลาต่อมา กองทัพทหารญี่ปุ่นจำนวนมากมายได้ยกทัพเข้ามาโจมตีประเทศพม่าและมาลายู ซึ่งเดินทางผ่านประเทศไทย รัฐบาลจอมพลแปลกพิบูลสงครามในขณะนั้นได้ขอความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ แต่ก็ได้รับการปฏิเสธ เมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ กองทัพทหารญี่ปุ่นได้ยกพลขึ้นที่บางพูจังหวัดสมุทรปราการ ไม่มีการปะทะสู้รบจนมาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และล่องลงใต้ปะทะกับกองตำรวจจังหวัดสุราษฎร์ธานี และยึดเมืองและยกพลขึ้นบกที่จังหวัดนครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี มีผู้เสียชีวิตจากการรบทั้งสองฝ่าย ส่วนของจังหวัดชุมพร กำลังทหารญี่ปุ่นได้ส่งเรือระบายพลขึ้นทางกลางฝั่งบ้านคอสน แต่บริเวณหน้าบ้านคอสนเป็นเลนลึกมาก จึงทำให้ทหารญี่ปุ่นติดเลนลึกจนเกือบรุ่งสว่าง จึงทำให้กองกำลังพลของตำรวจจังหวัดชุมพร ยุวชนทหารที่ ห้าสิบสอง โรงเรียนศรีอภัย และกองพลทหารที่ สามสิบแปด ได้รวบรวมกำลังพลเข้ามาต่อต้านกองทัพญี่ปุ่นที่หน้าคอสะพานท่านางสัง และใช้เวลาในการรบยาวนานถึง เจ็ด ชั่วโมง กำลังพลของญี่ปุ่น สี่ถึงห้าพัน คน พร้อมอาวุธหนักเบาอันทันสมัย แต่ฝ่ายเรามีเพียงทหารหนึ่งหมวด และยุวชนทหารโรงเรียนศรีอภัย สามสิบ คน แต่ยังสามารถสู้รบกับกองทหารญี่ปุ่นจนครึ่งวัน จนมีหน่วยงานจากหน่วยเหนือให้ยุติการต่อต้านการเคลื่อนทัพของประเทศญี่ปุ่น และปล่อยให้ญี่ปุ่นเคลื่อนทัพทางปากน้ำชุมพร ไปยังอำเภอกะบุรีโดยผ่านจังหวัดระนอง โดยมุ่งหมายจะยึดแหลมวิกตอเรียพอยต์ ของอังกฤษในพม่า ผลที่ได้รับจากการต่อสู้ในครั้งนี้ กองพลทหารของชุมพรมีผู้ได้รับบาดเจ็บ ห้า คนเสียชีวิต ห้า คน ส่วนยุวชนทหารไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และนี่คือเรื่องราวของยุวชนทหารจังหวัดชุมพรที่ฉันนำมาให้รับชมในวันนี้ค่ะ
หน้าเดิน